สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุขุสุขคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยเต้ยเสด็จลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้กลับมาหอดจอดถึงครับผมไม่ยังไม่ยังครับคือว่าตายยากเบ้าพื้นผมเตะ
หาอยู่
สวัสดีครับ
อีหยัง มาหยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่แม่บ้านเชียว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้ไอขึ้นนานแล้วบ่
ไปไว้ฟังคุณนานนะจะคล้องน่ะ
สวัสดีแม่สวัสดีครับ แม่นอยู่บ่อ้ายแม่นอยู่ตีมึงคิวดีๆเด้อผมว่านี่แต่งหน้าเวลานี่แหละครับคือว่าออกดีซีไอ้กับน้องออกตีสามตีสี่เหมือนเพื่อนครับผมจังว่าได้ยินว่าเพิ่นสิมาอยู่จังว่าท่านนี่ถามอีกอยู่ครับ กินข้าวแล้วบ่ครับไอ้กินแล้วบ่ข้าวกินแล้วอยู่ข้างกันนี่ครับ
แม่วันนี้มาเยอะ แม่วันนี้มาเยอะ
อะไรนะครับ
นี่ศูนย์วันนี้มาปูข้างๆกันเลยถ้าว่ามันข้างยางมันจะใช่แต่ว่าถ้าปูเนี่ยปูนางมันก็ได้อยู่
ปูนิดนึงก็ได้ไหม
ได้อยู่
ปูนิดนึงเพราะว่าแม่
นี่นะสั่งมา
เอา
แม่วันนี้แม่มาเยอะนะกางเต็นท์ให้หนูหน่อยแม่สองติด
แสดงว่าผมผิดตัวนี้
ทิปตัว ไม่บอกไม่จะได้เตรียม
บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงนานๆได้เจอทีโอ้คิดถึงมาก
ขอบคุณครับ
มันเป็นหนุ่มมันมันมันเป็นหนุ่มเสียงดีเสียงเพราะอ่ะนี่
แม่นแม่นบ่ครับ
อย่าว่าอย่าว่าแต่ผู้หญิงหลงเลยผู้ชายผมยังหลงเลย
ขอบคุณครับผมวันนั้นเราเจอกันที่ไอ้บึงทบึงยังก็
เดี๋ยวมีบึงทองหลาง
วัดวัดถึงบึงทองหลางเนาะแล้วก็
บึงทองหลางแล้วก็ที่ใกล้ๆนครปฐมอีกที่หนึ่ง
เอ่อครับ
อ่าแล้วก็มีที่ศรีสะเกษนั้นไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่าวันนั้นรีบ ไปไม่นานแล้วกลับ
ครับผม
เออเนี่ยอย่างน้อยสี่ครั้งแล้วที่เราได้เจอสี่ครั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คิดถึงเห็นแวบยังรู้เลยเห็นข้างยังรู้แล้ว
<laughs> มาแล้วตีขอบคุณหลายๆครับ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ครับ มาหอดดวนแล้วบ่ครับ
ผมเพิ่งมา
อืมครับ ขอบคุณครับมาให้กำลังใจทีมงาน
ติดตามแอบดูอยู่
ขอบคุณครับ
สิดาอนิสาไม่ได้มาเนาะ
อันนี้สามไม่ได้มา วันนี้มีผมพลากร ไอเข็มมาทีมรถแห่
อืม
ครับ
ก็ติดตามหลายคนแต่ว่าบางทีเราทำงานแล้วเราดูไม่ทั่วหรอก
บ่
บางทีมันก็ดีขึ้นมาดูดูคนนี้คนนี้ก็อ้าวเดี๋ยวคนนู้นดีคนนี้ดีใช่ไหม
<laughs> ครับ
แต่ก็ดูติดตาม
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดยินดีด้วยที่บ้านหลังใหม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่แฟนมันธุ์แท้แฟนมันธุ์แท้ก็ต้องรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ติดตามตลอดเนาะขอบคุณหลายๆนะครับ
ได้ได้นี่แฟนเขาก็นั่งคุยกับบ้านฮักแพงอยู่
โอ้
พอดีมีชุดมาใหม่
โอ้มีชุดมาใหม่
ใช่ชุดมาใหม่เขาเอามาให้นะ
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่กั้นน้องฮักแพง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเฮ็ดหน้าตาจั่งซี้เนาะ เป็นไงครับ
คุณสามี
นะ
คุณสามีก็เห็นแล้วนี่
ไม่เอา
ฟังเสียงซีภรรยาเนี่ย ไปบ่เป็นอะไรนี้
อ่า ชุดใหม่อีหล่าตินี่
บ่ครับสุดผาไทยบนผามาบนสุดไทยสุดใหม่
เอา
สุดใหม่ต้องเก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้
วันนี้จะใส่ชุดนี้เลย
เออ ซั้นน่ะ เอ้า
พัดลมขาวอยู่ข้างหลังแม่ไง
ยอมยอมแพ้แล้วล่ะ <chuckles>
โอ้ยมันยังไม่เข้ามาข้างใน
โอ้
ยังไม่ประกอบตัวใหม่ให้เลยซื้อมาแล้วนะ
เอาชุดมาฝากเหรอฮะ
ครับ
เอาชุดมาฝากใช่ไหม
อ๋อเอาเอาแม่หญิงเกาหลีค่ะ เอฟ ซี เกาหลีส่งมาให้มีสตังค์
อืมชุดใหม่น้องฮักแพงนะครับ
เป็นเอฟ ซีให้
อย่าบอกว่าไปอันนั้นสิเราบอกไปเซ็นทรัลอย่างเงี้ย
มาให้กำลังใจอีหล่าเรานะครับผม
ไปเซ็นทรัลมันมันไม่ใช่
เป็นกำลังใจนะครับน้องใหม่นะครับ
เราไปเซ็นทรัลอย่างเงี้ย
น้องใหม่น้องมาอยู่ใหม่นะครับพี่น้องครับ
เออเดี๋ยวไปไปแวะไปเซ็นทรัลก่อน
แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ น้องฮักแพงนะครับ
เซ็นทรัลสำเพ็งเนี่ย ล้างเอาข้างบนก็ได้ไม่เป็นไรว่าว่าจะไปดูพวกนี้ไงแต่เอาลงมาใส่ก่อนก็ได้
ชุดเต็มชุดเต็มแล้ว ชุดเต็มแล้ว
<chuckles>
มีรังม่วงเราอยู่
ลายยิ้มหวานๆเนี่ยให้อ้ายจักบาทนะ
ตอนนี้กล้องเป็นกล้องเป็นสิบเลยค่ะลองยังไปยังไม่ได้แม่
เออเออ เนี่ย
กล้องเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะใส่
<chuckles> ถ่ายรูปหน้าปก <chuckles> เดี๋ยวทำบรรยากาศให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันครับผม ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ครับ
ช่างตรงนี้ไม่ต้องวัดค่ะ ดูอย่างเดียวค่ะ
สถานที่กว้างขวางนะครับ ตลาดกินซ่าครับ มายามใดครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็มาให้กำลังใจแบบล้นหลามนะครับ มาตลาดกินซ่ายามใดครับ พี่น้องเพิ่นก็มาให้กำลังแรงใจหลายนะครับ บอสโจ อ้ายแม่มณีวรรณก็มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับผม มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ อีหล่าน้อยเรา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องอุ๋งอิ๋งกินข้าวแลงแล้วบ่ครับ
จ้าร้านท่านดันตั้งจ้า
ยังจ้ะ บ้านพากันนั่ง
ไปฝากซ่องไปเห็น
เห็นอยู่ เห็นซองอยู่ครับ เห็นว่า บ่เป็นหยังครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลกัน
แม่นแม่มาแต่ศรีสะเกษพอดีเลย
อืม ถ้ามีโอกาสคันแวะไปทางพู้นก็ ก็แวะไปเล่นนำครับ
อร่อย
<chuckles> ครับ อิหยังนะครับนั่น เฮ็ดเข็มกลัดบ่ อืม แจกอ้ายขอแหน่ ขอ ขอแหน่
รับสักรับสักกัดไหมคะ
แล้วก็ได้ ได้ ได้เสียค่าอันนี้บ่ เสียค่ากัดบ่
กัดให้เลยบ่เสียค่ากัดแต่ว่าบ่ให้แกะ
อะอะกัดให้เลย ฮะ
บ่เสียค่ากัดแต่ว่าห้ามแกะเด้
แจก
บ่ให้ซักแล้วเสือตัวนี้ก็สิได้แขวนไว้แล้วจังได
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน่าฮักหลาย
น่ารักมากเลย
มีจำกัดเด้อค่ะอันนี้บ่ได้มีหลายเด้อจ้ะ
แม่นบ่ มีส่ำนี้แม่นบ่ครับที่เห็นนี่แม่นบ่โอ
ซ้ำนี้เลยมีซ้ำนี้
้ ใครมาวันนี้ถึงจะได้
ได้มีลายเซ็นด้วยนะคะ
มีลายเซ็นด้วยนะครับ มีเลขบ่พี่น้องเบิ่งเลขก่อน <laughs>
ช่วงเชียงช่วงเชียง
เชียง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 โอ้สุดยอดมากเลยนะครับเพชรแจก เอฟ ซี อันนั้นเป็นกล้องยังครับนะ
แก้ว
กล้องแก้วโอ้มีหอดแก้วพร้อม
เอ้ยแม่คือบ่ได้
เป็นแก้วกาแฟนะครับไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่วรชัย
สวัสดีเสียนนท์นะครับ
อยู่ฮอดผู้ใดเลี้ยวเลยบ่นี่
ฮอดวันที่สองครับ
สอง
รถแห่ไปวันที่สาม
รถเขาเลี้ยวเลยวะ
สามสี่แล้วแล้วระบบเสียงเว้ยครับออกมารอบนี้ครับ
เติมต่ำเลยที่ สุดยอดสุดยอดครับ
สุดยอดเลยเปล่ามาเด้อพี่น้องเด้อตะเวียงตะเวนครับ แม่สวัสดีครับ โอ้ได้ยังกินครับผม
มาจ้างมา
แกงหมูใส่บักฟักบ่อ่า
ใส่ที่บอกฟักเก็บบอกฟักใกล้ๆ
มาซองเมืองแม่แล้วกินข้าวจะได้กินเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บกินข้าว
อันนี้กับป่นปลาทู
ป่นปลาทู
อันนี้มันยำอันยำหอยแครงค่ะ
ครับแซ่บๆครับผม
มามาเสียบๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ก็สิเป็นเต้นใหญ่ครับ ศิลปินนักร้องแดนเซอร์นะครับกำลังแต่งตัวขึ้นหน้ากันอยู่สวัสดีครับไอ้เฮ็ดหยัง
อ้าว
โอ้คือไอ้เนี่ยโกนหนวดดีเถอะวะไทยก็เลยเห็นบ่
คนค้นขาแล้วก็มากลนหนวด
ฮะ
คนค้นขาแล้วมากลหนวด
โกนคนขาพร้อมอี <laughs> มันจังคุ้มใส่เดียวมันจังคุ้ม
ไม่ใช่เข้มแล้วมากลนคนหมันเราออกว่า
จังวะ <laughs> ไปรักไปรักไปรักแท้ได้เด้อรักแท้คนมาแล้วเนี่ยยายเบอร์สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้แล้วตะเวนแต่มื้อนี้
เอามื้อนี้ขึ้นแมวล่าก่อน
ขึ้นมาลาก่อน
เออเราก็สิไปหาดูดวงตัวบัด
เอาเป็นหมอดูเสียบ่เว้าอยู่นี่
เอาหมอดูเด้อ
เอาดูให้ผมแหน่
นั่น มันสิได้เมียอักษรวอตัวนี้
ฮะ
สลีออกก้อนออกอ่างน้ำกลนว่าแหวนอยู่กลาง
เอาคือว่าจังซั่น
นั่นละเนี่ยครูมันเด้อ
สระเอวอแหวนออ่างรอเรือกะลั่น
เอาเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ เออ
ก็สิบ่แม่นยายเบ้อซะติ
เวอร์ละ
<laughs> โอ้ยเนาะ
กินข้าวแล้วติว่า
หาแต่แนวเว้าเนาะกินข้าวแล้วบ่ครับ
กินข้าวแล้วติว่า
กินข้าวแล้วบ่
บ่ไปกินพร้อมบ่ล่ะ
เออเดี๋ยวถ้ากินแล้วแม่กำลังเอาข้าวมาส่ง
ได้ยังก็มายืนนะเด้อขึ้นฮอดผัวหลายเด้อ
เดี๋ยวสิเก็บอันกาบไว้ให้ดอก
อืมมาบอกคือยังแนวเลียน้ำเขามาแต่
เดี๋ยวสิเก็บกาบบักหอยไว้ให้ดอก
จะไปทะเลบ่มื้อ
ทะเลใส่ล่ะ
ทะเลพัทยา
เอามืออื่นเขาไปงานพัทยาบ่ครับโอ้ยายเบิร์ใส่สุดอันให้เบิ่งให้เด้อ บิกินี่แหม
เอาไปพัทเอาไปพัทยาจิมื้ออื่น
แม่นครับ
หมองใดคือร้านปลาเขื่อนจิฮะ
ตลาดตาโลบ่
เด้อ
ยังเกาะเขาเอิ้นว่าเขาเขายังเกาะ
เขาตะโล
เว้ย เขาตาโลเออเขาตาโลตลาดตาโลไป
โอ้
โอ้ย ไปกันดอก
เซยเซยเนาะ
ครับผมก็ จะสิแต่งตัวแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อได้เข็มกัดอีลานเข้ามานะครับ เป็น มีลายเส้นพร้อมครับมีลายเส้นอยู่ข้างหลังพร้อมนะครับ แล้วสิโพสให้พี่น้องเบิ่ง อ่าเพื่อเพิ่น ตาดีเห็นเป็นเลขเนาะครับเนาะ อีหลีได้ครับมันคล้ายๆเลขไหมครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้เป็นเข็มกัด น้องอุ๋งอิงนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ น้องเอาให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดมามาหา อ่าน้องก็มีแนว ตอบแทนให้ เอฟ ซี นะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเป็นเข็มกัดนะครับ แต่พี่น้องมึงเลขครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งไล่ไล่นี่ครับเบิ่งไล่นี่ เออเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเลขหยังครับ โอ้บ่ใช่ว่าผมเป็นบ้าเลขเด้เนาะบ่ใช่ว่าเด้เนาะก็บ่แน่เด้ครับเพราะว่าผมเคยครับเคย อ่าถ่ายน้องตอนที่น้องอ่าตอนที่น้อง ไป test ไป test เสียงอยู่บนเวทีเนาะไป check sound บนเวทีแล้วก็มีแม่คนหนึ่งเพิ่น อ่ายื่นเงินใบซาวมาให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่เซ็นเซ็นลายเซ็นใส่ใส่ในในเงิน แล้วบัดนี้ผมก็เลยขอเบิ่งเลข อ่าอยู่ในใบใบยี่สิบที่เพิ่นให้มาให้น้องเซ็นให้นะครับ ออกสามตัวตรงเลยนะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนเออแต่ว่าตอนนั้นรู้ตอนนั้นจำได้ว่าออกสามตัวตรง ออกสามไม่ไม่ใช่สามตัวตรงสามตัวโต๊ด ออกสามตัวนะครับตอนนั้นอันนี้ก็ให้พี่น้อง เบิ่งเอานะครับ อืมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็สิลงไว้ส่ำนี้ครับอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าเหลืออีกไม่หลายเออบ่แม่นเหลืออีกบ่เหลืออีกบ่หลายโอ้ย จังซี่ล่ะมันก็ติดเว้าไทยเว้าลาวนะครับ อัน เหลืออีกแค่บ่กี่คนนะครับอีกแค่ไม่กี่ท่านนะครับก็จะถึงแสนซับแล้วนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำแนงกันแล้วกันครับพอกันไหมครับคลิปหน้าลงไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปนี้นะครับอยู่ดีไม่ยั่งสวัสดีครับ